วาระสุดท้ายของสุนัขที่ป่วยกับชายที่มันเคยช่วยชีวิตไว้ ภาพของจอห์น อังเกอร์ที่กำลังอุ้มชัพสุนัขวัย 19 ปีของเขาลอยอยู่เหนือทะเลสาบซูพีเรีย ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เบฟิลด์รัฐวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกา มองผิวเผินแล้วอาจมองดูเป็นภาพที่น่ารักธรรมดาธรรมดา แต่เบื้องลึกแล้วมันคือภาพที่ซ่อนเรื่องราวอันน่าเศร้าและความประทับใจเอาไว้ ภาพที่เปลี่ยนชีวิตสุนัขตัวนี้และสุนัขตัวอื่นอีกหลายตัว ในปีคริสตศักราช 2012 จอห์น อังเกอร์ได้รับข่าวร้ายจากสัตวแพทย์ว่า ชัพ เพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของเขาที่อยู่ร่วมกันมาตลอด 19 ปี ได้ป่วยเป็นโรคไขข้ออักเสบขั้นรุนแรง โรคที่เกิดตามวัยชราของสุนัขนี้ มันทำให้ชัพเจ็บปวดไปทั่วร่างกายอย่างรุนแรง ชัพนอนไม่ได้ กินอาหารไม่ลง และร่างกายอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด จอห์นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แม้ชัพจะได้ยาไปแล้ว แต่มันก็ยังคงมีอาการเจ็บปวดอยู่อย่างไม่หยุด ทางเดียวที่จะรักษามันได้ คือต้องรักษาด้วยแสงเลเซอร์ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่เขาไม่มีเงินมากพอที่จะพามันไปรักษาแบบนั้นได้ จอห์นพยายามหาวิธีอื่นที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของชัพลง เพราะชัพคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา จอห์น อังเกอร์เคยมีปัญหาในชีวิต เขาต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามาหลายปี และต้องแยกทางกับคู่หมั้นที่เขารักมากที่สุด ตอนนั้นจอห์นทำใจไม่ได้ และตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตาย จอห์นเดินไปที่เขื่อนกันคลื่น เขายืนอยู่ที่นั่นประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อคิดถึงสิ่งต่างๆ จนกระทั่งถึงจุดที่จอห์นคิดได้แล้วว่า ถึงเวลาแล้วที่จะไปจากโลกนี้ จอห์นก้มหน้าลงมองอำลาชัพที่ยืนอยู่ข้างเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่การมองของชัพครั้งนี้กลับไม่เหมือนครั้งอื่นที่มันเคยมองเขา เหมือนมันรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ชัพเหมือนรู้สึกอะไรบางอย่าง เสมือนรู้ว่าเพื่อนของมันกำลังจะจากมันไป และทันใดนั้นเอง จอห์นก็เริ่มมีสติขึ้นมา เขาเริ่มตั้งคำถามกับตนเองว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจทิ้งชัพให้อยู่อย่างเดียวดาย ทั้งที่เขาเป็นคนรับมันมาเลี้ยง จอห์นกับอดีตคู่หมั้นได้ช่วยเหลือสุนัขตัวนี้มาจากการถูกทารุณกรรม ตั้งแต่มันยังเป็นลูกสุนัขอายุเพียงไม่กี่เดือน จอห์นตั้งชื่อมันว่าชัพตามแบรนด์ไอศกรีมชื่อดังในรัฐวิสคอนซิน เพราะมันชอบกินไอศกรีมรสสตรอเบอรี่และดาร์กเชอร์รี่ แต่ที่มันชอบที่สุดคือวานิลา จอห์นต้องใช้ความพยายามเป็นเวลาหลายเดือนกว่าชัพจะเชื่อใจและยอมรับเขา แต่ทำไมคราวนี้เขาถึงคิดจะทิ้งมันไปเองเสียได้ จอห์นมีสติขึ้นมา เขาเดินออกจากเขื่อนกันคลื่นตรงนั้น และพาชัพเดินเล่นตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้า แต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยมีความคิดฆ่าตัวตายอีกเลย และเขาคิดอยู่เสมอว่าชัพได้มอบสิ่งนี้ให้แก่เขา โอกาสครั้งที่สองของการมีชีวิต จอห์นรู้สึกขอบคุณชัพมาโดยตลอด และคราวนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ตอบแทนมันกลับไป จอห์นค้นหาข้อมูลและพบว่าคนที่เป็นโรคไขข้ออักเสบนั้นสามารถบรรเทาความเจ็บปวดด้วยน้ำได้ดี จอห์นจึงพาชัพที่กำลังเจ็บปวดทรมานไปยังทะเลสาบซูพีเรีย สถานที่โปรดปรานของทั้งสอง น้ำจากทะเลสาบในตอนนี้มีอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ เมื่อจอห์นอุ้มชัพลงไปแช่ในน้ำ มันก็รู้สึกเบาและผ่อนคลาย ชัพหลับอย่างสบายใจในน้ำบนอ้อมแขนของจอห์น สัตวแพทย์บอกจอห์นว่าด้วยอายุและโรคที่เป็นอยู่ของชัพนั้นทำให้มันน่าจะมีอายุเหลืออยู่เพียงอีกนิดเดียวเท่านั้น และหากอาการเจ็บปวดลุกลามมากขึ้นกว่าเดิม ทางที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการการุณยฆาตเพื่อให้ชัพไม่ต้องทนความเจ็บปวดนี้อีกต่อไป จอห์นไม่ยอมแพ้ เขาพาชัพไปที่ทะเลสาบเกือบทุกวัน เขาจะอุ้มให้มันหลับอยู่ในน้ำนานตราบเท่าที่อุณหภูมิในน้ำจะเป็นใจ อย่างน้อยก็ให้เพื่อนของเขาเจ็บปวดน้อยลง และได้นอนหลับอย่างสบายใจ จอห์นอยากได้ภาพของเขาและชัพก่อนที่มันจะจากโลกนี้ไป จึงได้ติดต่อฮันน่าเพื่อนของเขาซึ่งเป็นช่างภาพจากสโตนเฮาส์ฮัดสันเพื่อมาถ่ายเขาและชัพที่ทะเลสาบในวันที่ 1 สิงหาคม คริสตศักราช 2012 ฮันน่าใช้เวลาถ่ายรูปไม่ถึง 5 นาที เธอกลับมาบ้านและนำรูปลง Facebook พร้อมเขียนเรื่องราวของจอห์นและชัพลงไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไร แต่สัปดาห์ต่อมามันกลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนในสหรัฐอเมริกาพูดถึง มีคนมากมายที่มาให้กำลังใจรวมถึงอาสาจะช่วยค่ารักษาพยาบาล ผู้หญิงคนหนึ่งจากรัฐเวอร์จิเนียขออาสาเป็นคนจ่ายค่ารักษาข้อต่อด้วยเลเซอร์ มันคือค่ารักษาชัพที่ราคาสูงที่จะทำให้ชัพไม่เจ็บปวดอีกต่อไป ในที่สุดชัพก็ได้เข้ารับการรักษาด้วยเลเซอร์ มันอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในครั้งที่สองของการรักษา สัตวแพทย์บอกกับจอห์นด้วยรอยยิ้ม เขาบอกว่ามีคนทั่วสารทิศจ่ายค่ารักษาและบำบัดด้วยวิธีอื่นๆ เพื่อให้ชัพหายเร็วขึ้น และคนเหล่านี้ที่จ่ายเงินให้ล้วนแต่ไม่ระบุชื่อ จอห์นร้องไห้ เขาไม่ต้องกังวลอะไรกับการรักษาอีกต่อไปแล้ว ส่วนเงินบริจาคที่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด จอห์นได้ตั้งมูลนิธิ John and Chup Foundation เพื่อนำเงินไปรักษาสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ หรือสัตว์ที่เจ้าของไม่มีเงินรักษา รวมถึงช่วยเหลือสุนัขที่ถูกทอดทิ้ง มีสุนัขหลายตัวมีชีวิตที่ดีขึ้นจากเงินบริจาคในครั้งนี้ หลังจากการรักษาและบำบัด ชับแทบกลับกลายเป็นปกติ มันกลับมาเดินเป็นปกติ ไม่เดินลากขาเหมือนแต่ก่อน มันกลับมากินอย่างอร็ดอร่อย กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ดังเช่นที่มันเคยเป็น และในวันที่ 18 กรกฎาคม คริสตศักราช 2013 เกือบ1 ปีที่ชับกลับมามีความสุขดังเดิม มันก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย 20 ปี